เพียร่างแก
นั่งมากี่ชั่วโมง
ออกมาตั้งแต่บ่ายสองกว่าๆแกเพราะว่าเพื่อนช้าแก
ใครช้าแก
อีมิวแก
คนไหนแกคนไหน
อีหัวทองแกไปกินข้าวมั่งอะไรมั่งก่อนจะมาตอนแรกนัดกันเที่ยงครึ่งอาบน้ำ เที่ยงครึ่งอาบน้ำแก
คุยแล้วเหรอ
ดูหน้ามันไว้ 64มันมาแล้วแก
แทนแทนแท
มันมาแล้ว
นแต่เอา
มาไม่
ไอ้บอส
กูอยู่ประตูนี้แต่มันไปประตูนู้น <laughs> คืออะไรวะ คืออะไรวะอ๋อมันเข้าตามตอกออกตามประตูอันนี้ทางออก สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
รีวิวเจ้าบ่าว
พบกับพวกเรารายการ
เอาให้ดีนะ
แกใส่อันไหนดีอ่ะอันนี้ หรืออันนี้ที่แกไม่สาวแก
ไม่มาก เฟียดมาก
Day 2.
สวัสดีวันที่2ของการมานคร แก
ไม่ติดสติ๊กเกอร์นมแก
วันนี้มาในธีมแบบแต่งหน้าในลุคไหนอะ
ใส่ฟอ
เปรี้ยวเยี่ยวราดมาก เสร็จแล้วยังคะ
ใส่เกาหลีค่ะ
เกาเลยนะ
เกาหลี
อุ้ย มีคนมาแก
นี่ไงได้ทุกห้องมีหมดเลย
ดูสภาพเจ้าบ่าว
Later.
ไปงานไหนคะ
เป็นเจ้าบ่าว
เป็นเจ้าสาวค่ะสวัสดีค่ะเจ้าสาวค่ะ
ชื่อตั๊กค่ะเป็นเจ้าสาว
ตั๊กค่ะ เป็นเจ้าสาว
ตอนนี้เวลาประมาณ 7 โมงเช้าตรงๆเดี๋ยวเราลงไปดูกัน
เจ้าสาวนัดกี่โมงคะ
เจ้าสาวบอกว่าไม่เกิน 7 โมง
ไม่เกิน7 โมง
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันว่าคนเยอะหรือยัง
เราน่าจะไปเป็นคนแรกของ งาน
A few moments later.
กระเป๋าผู้ชายกระเป๋าผู้หญิงกระเป๋าผู้หญิงแป้ใบเดียวคืออะไรอย่าให้ออกสาวมากดิ
เปล่า
แต่หน้าแววมากเกล็ดปลาทูมากตอนนี้เวลาประมาณ 10 โมงกำหนดการคือเจ้าสาวอ่ะจะต้องรดน้ำสังเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่พวกเราไม่รู้ว่าเขารดน้ำสังเสร็จหรือยังแล้วเดี๋ยวกำหนดอีกทีก็คือ 11 โมงตอนนั้นเราต้องลงไปกินข้าวเที่ยงดูกระเป๋าผู้ชายได้ซีทู
ดูแกน้องพ่อตัดติน
เดี๋ยวเจอกันตอนไปกินข้าวเที่ยง สาวโสดเปล่าสาวโสดหรือเปล่า
จะเป็นเจ้าสาวคนต่อไป
มันตั้งใจแหละว่าจะให้มึงมา แล้วก็ให้มึงได้มึงจะได้แต่งสักที ว้าย
บอกแล้วอย่าโยนแรง
แกเราได้ดอกไม้
ถึงแกไม่ได้ช่อใหญ่แกก็เอาอันเล็กไปก่อนนะแก
ดอกนึงก็ได้
แก ไปเอาดอกไม้อ่ะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อะไปเอาเลย
ไปเอาแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราแบบ
ระเบิดได้พี่โอม
เขาโยนแรงไป
แล้วเรากระโดดไม่ถึง
ใช่ไหมแล้วเราอยู่ข้างหน้าชิดเลยนึกว่าเขาจะโยนเบาๆหย่อนๆมาใช่ไหม
แบบ ไม่
โยนเหมือนจะหัวจะลงหัวประธานแล้ว
ไม่น่าเลย ประธานก็คือเกือบได้แต่งเหล่าแล้วมัน
ใช่ ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เราไม่ได้ดอกไม้หรอ ให้เขาโยนใหม่แม่นี่เอาช่อนี้ก็ได้
อุ้ยหัวแตกนะเนี่ยถึงไม่ได้ก็เดี๋ยวก็
มันต้องได้แหละ น้ำตาจะไหลเลยเหรอ
ตั้งวงเอาไว้ตรงหน้าจะให้เอกชัยลาไปหรืออย่างไร
เอกชัยแกเอกชัย
และคนดีเพื่อนมา
Later.
ของเยอะมาก ของเป็นล้าน หน้าตาอิดโรยกันทุกคนตอนนี้เรามาเช็คอินโรงแรมที่2แล้วชื่อว่าโรงแรม B2 ได้อยู่นะแก รีวิวห้องพักที่โรงแรม B2 จะเป็นห้องแบบ3เตียง อันนี้เตียงนอนคนเดียวแล้วก็อนุ2คน ตู้เสื้อผ้าจ้ามีล็อกเกอร์ อุ้ยมีชุดอันนี้ให้ด้วยก็ใส่อาบน้ำอ่ะ
อันนี้สิ
โตมาก เดี๋ยวพาไปรีวิวห้องน้ำ ห้องน้ำก็คือมีความกว้างฝักบัวแบบ rain shower นะยศ แล้วก็มีตู้กระจก อ่างน้ำแล้วก็พวกสบู่ ยาสระผม ห้องเต้มาแล้วแก
ขึ้นเตียงเลยค่ะหมอพร้อมแล้ว
อุ้ยแก น่ากลัว ดูวิวมันจะเป็นประมาณนี้นะ วิวจากห้องพวกเรา
A few moments later.
ตอนนี้เราเดินมาวัดพระธาตุภารกิจของเราคือหายาหม่อง ข้างหลังก็จะเป็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาถ่ายรูปกัน
อ๋อเห็นลอตเตอรี่แล้วอยากมาซื้อเลย
เดี๋ยวเราไปตามหายาหม่องให้คุณแม่ของยอดกันก่อนเพื่อความสบายใจ
ใช่แกได้นอนหลับแก
ของทริปนี้ กลับไปโดยไม่มียาหม่องนี้เป็นเรื่องได้เลยนะ
ใช่ไม่ได้เข้าบ้านแน่เลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโรตีป้าหนอมนะโรตีป้าหนอมจะเป็นร้านโรตีที่อยู่ในนครศรีธรรมราชที่มีสาขาประมาณ1,000 สาขาได้คือเยอะมากจริงๆเดี๋ยวมากินโรตีป้าหนอมให้ดู
เข้าใจแล้วทำไมชาต้องฝาดแก
อย่างแรกที่สั่งก็คือชาเย็น
ได้ไหม ประมวลผลแล้วว่าไงคะ
ขาหายแล้วแก
หวานเหรอแก
ค่อนข้างที่จะมีรสหวานประมาณหวานมากไม่ผ่านชาเย็นหวานเกินแล้วก็แบบไม่เข้มชาถ้าที่นราธิวาสอร่อยกว่าแก
ชาร้อนค่ะ
อร่อยไหม
ก็ฝาด
เปื่อนๆใช่ไหม
หวาน
อันนี้คือแนะนำเลยมาภาคใต้ต้องลองมันคือแต่อหรือว่าชาอแต่อันนู้นคือน้ำชาแก
นี่ใช่ไหมที่เป็นการ
ในการคือน้ำชาเขาไม่ใส่
น้ำชานี่คือมันจะเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เนาะของร้านโรตีที่นี่ทุกร้านจะมีเหยือกชาแบบนี้ให้นะทุกคนจะกินก็ได้หมดไม่ต้องจ่ายตังค์ใช่ไหม เดี๋ยวนะยอดบอกว่าอีเนี่ยอร่อยกล้วยชีส
มันเก๋มันจะกินให้เป็นหวานก็หวาน
ทุกคนจำไว้ถ้าขึ้นชื่อว่ากล้วยต้องเช็คความร้อนด้วยบางคนกินโรตีกล้วยคือปากพองไปเลยเราต้องจิ้มอะไร
แล้วแต่ชอบอยากจะแบบอิทาเลียนก็จิ้ม
แบบแรกก่อน
ยังไงบ้าง
มึงลืมไปเลยว่ามึงกินโรตีอยู่ถ้าเกิดเอาไอ้นี้จิ้มกับไอ้นี้เราจะลืมไปเลยว่าเรากินโรตีอยู่มันจะอารมณ์พิซซ่าที่นิ่มๆเหมือนแบบชีสเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไอ้นี้จิ้มไอ้นี้
เป็นของหวานไปเลย
อุ้ยจิ้มเยอะด้วย ลืมไปเลยว่าไปฟิตเนสมา
หวานหวานเค็มๆ
มันก็คือโรตีกล้วยมันคือโรตีกล้วยเลยแต่ว่ามันมีความชีสให้เราเคี้ยวเคี้ยวหนึบหนึบหนึบ
อืม
โอเค ต้องลองโรตีฝอยทอง อันนี้เป็นโรตีฝอยทอง คือถ้าสายฝอยทองก็คงชอบอ่ะเนาะ
หอมแก
หอม โอ้ยดีมากอ่ะ ดีมากวันนี้ดีมากจริงๆ
หอมเนาะหอมมากหอม
หลายคนก็สงสัยว่าป้าหนอมคือใครป้าหนอมเขาเป็นคนเก่าคนแก่ของที่นี่นี่แหละเขาจะเข็นโรตีรถเข็นขายคือเด็กๆเขาจะเรียกป้าหนอมติดปากว่าป้าหนอมป้าหนอมป้าหนอมอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นชื่อร้านโรตีป้าหนอมจริงๆป้าหนอมไม่ใช่เป็นคนนครนะป้าหนอมเป็นคนปัตตานีแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้วป้าหนอมแกมีลูกเยอะใช่ไหมแกมีลูก10 คนลูกแกคนที่7นั้นไปทำงานเป็นลูกจ้างร้านโรตีสลามแล้วพอแบบได้ความรู้งี้แกเขาก็มาบอกแม่ให้ไปทำแล้วก็แม่ก็แบบหัดทำพัดแป้งพัดไปพัดมาแบบนี้แกพอแบบเริ่มเป็นก็ไปกู้เงินเขามาเปิดร้านในรถเข็นจนแบบดังจนแบบปังเปี้ยงถึงทุกวันนี้แก
แกรู้ได้ยังไงอ่ะ
นูแก
Day 3.
สวัสดีเช้าวันที่3เดี๋ยววันนี้เราจะไปวัดตาไข่กัน <laughs> อะไรวะ เป็นไฟปิดเหรอ รถก็จอดไกลแก
อยู่อีกไหมแกรถ
แกวันนี้เราจะไปไหนบ้างแก
ไปวัดก่อนแกอันดับแรกไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
วันนี้วันที่1เป็นวันหวยออกว่าสิ่งแรกเราจะต้องทำของวันนี้ก็คือไปหาเลขเพราะว่าคือไม่ได้ฝัน ต้องไปหาขูดเอาเดี๋ยวเราจะไปวัดเจดีย์ไข่อยู่ที่อำเภอสิชลนะกำหนดการเราอ่ะจะออกจากที่นี่7 โมง
แต่ว่าทำไม
แต่ว่า
อมฤตะไง
แต่ก็นี่ถือว่าเลทครึ่งชั่วโมงก็ไม่ใช่เวลากระเทยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเจดีย์
ตาไข่
จริงๆคนยังติดปากคำว่าไอ้ไข่อยู่นะ
ใช่
แต่ว่าเหมือนแบบ
แต่ท่านอยู่มา100 กว่าปีแล้ว
ใช่ก็คือถ้าเป็นแบบรุ่นพวกเราอ่ะมันก็ควรจะเรียกว่าตาไข่แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่ารุ่นเมื่อก่อนเขาก็เรียกไอ้ไข่ไงใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้มันประมาณ9
วันนี้ไม่ร้อน
โมงนะจริงๆเราคิดว่าคนน่าจะไม่เยอะแต่ว่าคนก็
เยอะมาก
เยอะแล้ว <laughs> แต่ความโชคดีของวันนี้ก็คือมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมันก็เลยดูไม่ค่อยร้อน
ไม่ร้อน
เดี๋ยวเราไปไหว้ตาไข่กันปิดกล้องไป
นะโม พุทธายะกราบพระวัดเจดีย์บารมีไอ้ไข่ ขอได้ไหว้รับทุกครั้งไปใครชอบตีไก่แต่ไม่ชอบการพนัน คนขยันทำกินมาขอได้ถ้าหวังหวยรวยไพ่ <laughs> ตัวใครตัวมัน รวยแล้วก็อย่าลืมกันหวนกลับมารังสรรค์วัดเจดีย์ไอ้ไข่
Later.
วิ่งเลยจ้าวิ่งเลยจ้า ฝนตกฝนปล่อยๆตอนนี้เราอยู่ที่บูเทเรสตรงขนอมทางขึ้นแบบว่าชันนิดนึง
เนินเทวดาจ้ะ
ไม่นิดแล้วแก
<laughs> แค่ขนมที่วางอยู่บนเก๊ะมันหล่นมา
หนมลาแอนอยากกินหนมลาก็เลยคว่ำเลยแก
เพราะว่าปากจูเท่ารูเข็มมือโตเต็มเท่าใบตา
ว้าย
เบรด
เปรตเอาแก
เดี๋ยวพาไปดูในร้านกันว่าร้านเป็นยังไงบ้างสวยไหมเหมาะแก่การมาไหม
ชุดละบาท
แต่เราเนี่ย พังมากวันนี้เป็นวันพังๆเพราะว่าฝนตกไปดูในร้านกันไป อาหารมาแล้วจ้าน้องเดี๋ยววางตรงนี้เลยวางตรงนี้เลยครับน้องอุ้ยแก น่ากินอยู่เด้ออันนี้สตรอเบอรี่สมูทตี้แก้วละ95 บาทแล้วก็กีวีสมูทตี้อันนี้เหมือนกันแล้วก็เสาวรสโซดาก็ดีแก ดูดิถ่ายรูปสวยแกมีแบบ on top ด้วย ผลไม้ something ว้ายแกน่ากินอยู่เด้อดอลลี่จ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านริมเลซีฟู้ดมาแบบเหนื่อยๆเขาเรียกอะไรวะ
เพลียเพลียเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย เลื้อยเลื้อยฝน
ตัวนิ่มๆเหมือนสลอ
ตัวนิ่มๆ I have an amazing life ต้องใช้คำนี้
I have an amazing life ต้องใช้คำนี้ มันก็ไม่ยากที่เราจะผอม แต่เราจะพร้อมหรือยังเท่านั้นเอง
Later.
เอามาแล้วโนล่าลงย้าย <laughs> โนล่าลงแรก โนล่าตัวแรกแป๊บแป๊บเท่าเพื่อน
เร็วแก
พอเท้าแกเล่าให้ฟัง
ต้องซื้อแผงคอแล้วแก
ต้องซื้อเล็บแล้วแหละแก
โอ้โหดูสร้อยคอก่อนแกก็ได้อยู่แก
เอ๊ะ
จากรีฮันน่าเหรอ
ริฮันน่าค่ะ
สู่การเป็นดวงจันทร์สุวรรณีเหรอ
ลองงูเข้าฝัน cover เพลงดวงจันทร์สุวรรณี งององอรีบมาเข้าฝันหนูถ้างูได้ยินเสียง
ใช่แล้วแก
ละละละเลื้อยเลื้อยมา
ชิงช้าสวรรค์ต้องเข้าแก
หนูอยากมี
ละละละเลื่อยเลื่อยมาเธอเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน
รีบรีบมาเข้าฝัน
ครูเทียมแก
ฉันพยายามมันดีตรงไหนเนาะ
แกเราได้ยินเสียงกลองเสียงตะโพนแล้วแก
ตามหมาเช็คคานแก
ขนมบ้าบิ่นก็น่ากินแกนี่ ตอนนี้เราอยู่ที่ลาดวัดพระธาตุ
น่ากินมาก ลาดหน้าวัดพระธาตุจ้ะ
มาห้าข้องกินครับ
ห้องกินร้อยร้อย
ซึ่งได้หรือมั่งอะ
มีแต่วันเสาร์นะ
วันอื่นมาไม่พบนะครับ
มาไม่พอบนะมาต้องมาแต่วันเสาร์
ว้ายน่ากินจังเลย
ก็เป็นขนมเข่งครับ เนี่ยเป็นขนมสำคัญหนึ่งในห้าของประเพณีสารทเดือน10ของภาคใต้
เหมือนกันโดยเฉพาะนคร
ครับผมโดยเฉพาะ
จะห่อมา นี่ใครนะจ๊ะคุณขา
คนละครึ่งได้ขนมลาคุณลุงครับขนมลาคุณลุง
ช่วยหน่อย
ทำก็ นี่ไงป้ายเนี่ย ตลาดหน้าพระธาตุไปเรากลับกันเถอะหมดแล้วกับตลาดหน้าพระธาตุวันนี้ ได้มาเล็กๆน้อยๆไม่เยอะจบค่ำคืนของวันที่3ไปด้วยตลาดหน้าพระธาตุเดี๋ยวเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้
ตอนเด็กๆชอบมากเลยซื้อไข่
พรุ่งนี้จะเป็นวันที่เราจะกลับไป
ไอ้ตุ๊ก
Later.
ตอนแรกคิดว่าจะจบที่หน้าพระธาตุ
ตอนเนี้ย
อันนี้คือ กินหมี่คนละจาน 1 2 3ตอนแรกก็คือหมี่เกี๊ยวเฉยๆซดน้ำร้อนๆแต่พอมาถึงปุ๊บหม่าล่าขนมปังอุ้ยโย
โยนมึงอย่าพวกพี่คือละเอกชัย
อันนี้ก็คือมาในคอนเซปต์
เสือกินหมี
แล้วก็
งูเหลือมอิ่มหมา
บายจบแกเราจะไม่พูดของเรา
มึงอะเฮียมึงอะตัวเฮีย
<laughs> บายบายเจอกันพรุ่งนี้
The next day.
สภาพอิดโรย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 
สวัสดีเช้าวันที่4ที่สดใส
อิดโรย
<laughs> วันนี้ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาแต่เดี๋ยวเราคงไปหาอะไรกินเช้าๆกันก่อนน่าจะมีอาหารเช้าเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขนมจีนเดี๋ยวไปดูกันไป
5 hours later.
สไตล์เองไม่บอก
ตอนนี้นะคะมุ่งหน้าสู่จังหวัดนราธิวาสนะคะหน้าแต่ละคนก็คือ ใดๆก็คือเศร้าตาอ้วกว้ายแก
พี่เอกชัยเหรอ
อุ้ยเอกชัยดมยาดมแล้วแก
จะเป็นลมเหรอ
เป็นลมแกจะถึงบ้านแก
จะถึงบ้าน ไม่มีอารมณ์แล้ว
ว้าย
ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าเหรอ
ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
ถึงนราธิวาสแล้วค่ะ ทุกคน ไว้เจอกันใหม่
บาย
ดูออกเลยแก มาแล้วแกมาแล้วมองบนแล้ว ขอคำเดียว
กินหนมลาไหม
บ๊ายบายแก